ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอะไรนะครับ
บ้านไร่เขียว
ขจี
กะจี
เนี่ยเขาเรียกว่าบ้านไร่เขียวขจีหรือ ภาสกรฟาร์มเนาะ
อือฮึ
อยู่ที่จังหวัดอะไรคะ
จังหวัดเหรอต้อง อืม
จังหวัดอะไร แล้วอยู่จังหวัดอะไรเนี่ย
เอ่ม
จังหวัดตราดไง
อ๋อจังหวัดตราด
ใช่จ้ะอยู่ทางไปแหลมศอกไม่ไกลนะไม่ไกลจากอำเภอเมืองวิ่งไปแหลมศอกนิดเดียว เราก็จะมาเป็นบรรยากาศประมาณนี้นะ ดีไหมคะบรรยากาศนะ
ดีค่ะ
พูดกับผู้ชมหน่อย
อืม
ดีไหม
ดี
อากาศเป็นไงคะ
ก็
ร้อนไหม
ไม่ร้อนเลย
ไม่ร้อนเนาะเย็นเย็น
ก็เป็นหน้าฝน
ใช่เป็นหน้าฝน
ถ้าเดือนพฤศจิกายนเป็นหน้าหนาวแล้ว
ใช่ตอนนี้มันเดือนอะไรนะ กรกฎาคมนะครับ
พ่อหนูกลับมาแล้ว อ๋อ
ไป กลับขึ้น
ยาวพอดีเลย
นะ